สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายไปคลิปหนึ่งแล้วพอดีมีปัญหาเกี่ยวกับไมโครโฟนมันไม่แพรกันนะ ก็เลยเป็นคลิปใบ้ก็เลยลบทิ้งไปก็เลยต้องมา รีวิวใหม่อีกรอบนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้านะครับผมสั่งจาก Lazada นะครับเสร็จจะตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะครับมาตามนี้เลย นี่มีรอยแกะแล้วเพราะว่าผมรีวิวไปแล้วหนึ่งคลิปทีนี้ไมค์มันไม่แพรกัน ก็เลยเป็นคลิปใบ้ผมก็เลยลบทิ้งไปแล้วต้องมาทำใหม่ ก็ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีครับ ทางร้านเขาก็แจ้งว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานด้วย เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดนะผมว่าดี ก็เป็นแว็กซ์นะครับ สำหรับใช้เกี่ยวกับ พื้นผิววัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหนังหนังแท้ หนังเทียม นะครับ หรือว่าโลหะนะครับตัวนี้จะเป็นแว็กซ์ที่จะทำให้พื้นผิวของเรามีความชุ่มชื้นแล้วก็ ไม่แตกแล้วก็เงางามนะครับ ผมสั่งไว้สามขวดนะครับผมจะมาใช้กับมอเตอร์ไซค์ลำใหม่ของผมนะครับซึ่ง ทางร้านเขาบอกเดือนเดือนนี้จะได้ผมเพิ่งจะไปจองมาเมื่อไม่กี่วันนะ เดี๋ยวถ้าถ้ามาแล้วผมก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆนะฮะ ก็ ในกล่องก็มีนะฮะ เขามีผมสั่งไว้สามขวดนะฮะเขาก็มี ฟองน้ำสำหรับเอาไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดนะครับพ่นน้ำยาแล้วก็พ่นแว็กซ์ก็ใช้ตัวนี้นะ แล้วก็มีผ้ามาอีกสามผืน คือซื้อมาปุ๊บเนี่ยใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปหา ไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้ว นี่นะครับในขวดก็จะมีแว็กซ์สามขวดนะฮะ นี่นะฮะ สองร้อยหกสิบมิลลิลิตร นะฮะมีสามขวด มีแว็กซ์สามขวดแล้วก็มีหัวสเปรย์มาให้อีกสามอันนะฮะ คือเขาแยกมาระหว่าง หัวสเปรย์ กับตัว ขวดแว็กซ์นะฮะอันนี้หัวสเปรย์ให้มาสาม นี่นะฮะก็ส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับ ก็เป็นเอ่อ Cerex Wax นะครับ Carnauba Wax ทรี in วัน นะฮะ นี่นะ ผมชอบเพราะว่ามัน ทรี in วัน เนี่ยแหละ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเราซื้อ แชมพูล้างรถนะฮะ ก็ต้องซื้อแว็กซ์อีกหนึ่งแกลอีกหนึ่งแล้วก็ซื้อ ยางดำอีกหนึ่ง เท่ากับว่าเราซื้อสาม ชนิดเลยในการดูแลรถหนึ่งคันหรือมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เขาจะเป็นขวดเดียวเลย ทรี in วัน เลย ใช้กับโลหะก็ได้ใช้กับพลาสติกก็ได้ใช้กับยางใช้กับหนัง นะครับได้หมดเลยนะครับตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งขวดนึงก็ประมาณสัก ร้อยกว่าบาทมั้งครับขวดร้อยกว่าบาทผมซื้อมาสามขวด เขาก็ส่งมาให้ตามนี้เลย คือมันมีหลายแบรนด์อ่ะคือ นะฮะก็ส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับ มีของแถมมาให้เรียบร้อย ก็ดูรีวิวเอาฮะว่าคนที่เขาซื้อไปก่อนเราเนี่ยเขาเอ่อ happy ไหม ถ้าเขา happy เราก็ซื้อตามเลยแล้วก็ดูยอดซื้อเขาหน่อย อยู่คอมเมนต์หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับเพราะทุกวันนี้ การซื้อสินค้าออนไลน์ไม่ใช่ดูราคาอย่างเดียวดูรูปสวยๆอย่างเดียวไม่ได้นะ ก็ตัวเนี้ยเป็นอ่าเป็นแว็กซ์นะฮะเป็นแว็กซ์แบบพ่นนะฮะเป็นน้ำ เขาก็มีฝาจุกมีอุดจุกมาให้อย่างดีนะฮะเวลาเราใช้ก็จุดออกเอาสเปรย์ใส่ แล้วก็พ่น ใช้ได้ทั้งพลาสติกนะครับโลหะหนังสังเคราะห์หนังเทียมหนังแท้นะฮะแล้วก็ยาง มันจะทำให้วัสดุเหล่านั้นมีความชุ่มชื้นไม่แตกหักง่ายแล้วก็มีความสวยเงางามครับ เพื่อสังเกตไหมเวลาเราซื้อของอะไรมาใหม่ๆเหมือนว่ามันมีน้ำมัน นั่นแหละครับมันเป็นลักษณะที่วัสดุเขา มีความใหม่ ความเสียหายจากความร้อนจากแสงแดดอะไรมันก็ยังไม่มีนะฮะ เอาพ่นแล้วก็เช็ดนะฮะคือว่า ล้างให้สะอาดเช็ดให้สะอาดให้แห้งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้พ่น เช็ดให้เรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีความเงางามแล้วก็ชุ่มชื้นนะครับ ผมดูจากรีวิวแล้วก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ซับซ้อนนะฮะ ไม่ต้องซื้อสามขวดสามชนิดเพื่อจะมาใช้ดูแลรถหรือมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้ผมจะเอามาไว้ใช้กับมอเตอร์ไซค์ลำใหม่ผมซึ่งผมสั่งไปแล้วนะ ก็ก็จะได้เดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ย เดี๋ยวถ้ามาเมื่อไหร่ผมจะมารีวิวให้ดูนะ เป็นแนวทางเพื่อเพื่อนๆผมก็ซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆก็มาเตรียมรอรับมอเตอร์ไซค์ลำใหม่นะครับ ยี่ห้อนี้ก็ยี่ห้อว่า Cerex Wax นะครับ Cerex Wax ผมก็แปลกใจตัวเองนะว่า เออ คืออย่างเงี้ยคนเรามันบางทีมันนึกไม่ออก คือบางทีเรามีอะไรหลายอย่างนะแต่เราไอ้ของที่จะมาดูแลพวกเนี้ยบางทีเรานึกไม่ออกนึกไม่ถึง เหมือนกับมันไม่มีแรงบันดาลใจมันไม่มีความนึกคิดอ่ะ ก็ มีรถมาใหม่ก็ถึงจะได้คิดกันทีนึงนะฮะ ไอ้รถคันเก่าก็จอดอยู่งั้นแหละก็ไม่ได้อะไรมาก คือมันเหนื่อยนะบางทีมาเช็ดเช็ดอะไรนะเดี๋ยวนี้ผมก็จ้างเขาล้างอย่างเดียวแล้วไม่ได้เช็ดล้างเองแล้วก็เลยไม่ค่อยได้จะสนใจตรงนี้ ก็รีวิวสั้นๆกับเพื่อนๆในช่องนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์รอบนี้เป็นแว็กซ์แบบน้ำนะฮะ ใช้กับพื้นผิวพื้นผิวได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลหะนะครับเป็นพลาสติกเป็นชุดสี เป็นยางหรือว่ายางมอเตอร์ไซค์ยางรถยนต์นี่ใช้ได้หมดเลยครับเพราะว่ามีส่วนผสมของแว็กซ์ที่เป็นน้ำนะฮะ หนึ่งขวดเขาก็มีของแถมมาให้นะฮะ เป็นฟองน้ำนะครับแล้วก็เป็นผ้าเช็ด ก็ถือว่าโอเคฮะ สมัยก่อนเราซื้อก็ขวดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะ ต้องซื้อฟองน้ำเองซื้อผ้าเองนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ถึงนะไม่ถึงสองร้อยนะ มีทั้งผ้าทั้งฟองน้ำมาให้เสร็จเรียบร้อยเลยซื้อมาปุ๊บทำงานได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ